วันนี้เราจะมาทำขนมถ้วยนะครับทำกินทำขายสร้างอาชีพสร้างรายได้กันนะครับทุกคน อร่อยมากครับ หอมหวานมันอร่อย รับชมกันเลยนะครับ เรามาดูส่วนผสมนะครับแล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำขนมถ้วยกันนะครับผม มีไม่มากนะครับทุกคนน้ำใบเตยนะครับสีจะเข้มมากเข้มน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะครับ มีกะทินะครับผม แป้งข้าวเจ้าแป้งมันแล้วก็น้ำตาลปี๊บเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มคนส่วนผสมพร้อมกับฟังนะครับปริมาณในการทำส่วนผสมกันนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับผม250 กรัมนะครับ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะครับผม180 กรัมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแป้งมันนะครับ80 กรัมนะครับ กะทิเนี่ยใช้200 กรัมนะครับผมจะเป็นกะทิสดกะทิกล่องได้หมดเลยนะครับทุกคน นะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำกับน้ำใบเตยเนี่ยเอารวมกันเนี่ย800 กรัมนะครับทุกคน คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ถ้วยที่จะนำมาใส่ขนมนะครับไปนึ่งเนี่ยเราควรจะนึ่งก่อนประมาณ5นาทีแล้วค่อยมา ใส่นะครับในส่วนผสมของที่เราทำไว้นะครับ ครับเราก็จะนำ ส่วนผสมนะครับของทั้งหมดนะครับเทลงไปประมาณครึ่งถ้วยครับทุกคน ครับเราจะเทแค่ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็นำไปนึ่งประมาณ8นาทีนะครับ ครับสีจะไม่เขียวมากนะครับสูตรนี้นะครับ เรา จะมีความหอมนะครับของใบเตยนะครับ หวานมันอร่อยนะครับจากกะทินะครับและแป้งเนาะ ถ้าชอบสีเขียวนะครับก็จัดไปเลยนะครับทุกคน ปั่นให้เขียวไปเลยนะครับใช้ใบเตยเยอะหน่อยนะครับ นี่เป็นขนมถ้วยสูตรโบราณนะครับ สีใบเตยก็จะประมาณนี้นะครับไม่เขียวมากนะครับ หอมหวานน้ำตาลมะพร้าวโอเคเราจะไปนึ่งนะครับประมาณ8นาทีครับทุกคน ครับนึ่งประมาณ8นาทีครับทุกคน จะใช้แป้งข้าวเจ้านะครับนี่ระหว่างที่รออีก8นาทีนะแป้งข้าวเจ้านี่200กรัมนะครับ กะทิก็ประมาณ200กรัมเลยครับทุกคน มันมากนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับเกลือป่นเนี่ย1ช้อนกาแฟนะครับหรือ1ช้อนชาก็ได้ไม่เกินนี้นะมันจะเค็มไปนะ เอาแค่เค็มๆมันๆพอนะครับคนส่วนผสมครับทุกคน ถ้ามีแป้งเท้ายายม่อมใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้ามีก็ใส่ประมาณ80กรัมได้ครับทุกคนแต่ถ้าไม่มีไม่ต้องนะครับนี่ทำกินทำขายง่ายๆเลยนะครับ สูตรนี้สูตรโบราณเลยละครับทุกคน คนจนกระทั่งเนื้อแป้งเนียนนะครับเข้าเป็นเนื้อ เดียวกันเลยนะครับ8 นาทีพอดีนะครับแล้วก็ปิดแก๊สนะครับผมใช้ไฟกลางนะครับทุกคนต้องมีคำถามแน่นอนละ ใช้ไฟกลางในการนึ่งนะครับแล้วเราก็มาเปิดนะครับ หอมมากๆเลยนะครับสูตรโบราณนะครับสีสันจะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน เนื้อแป้งนะครับกะทินะครับน้ำตาล นะครับ น่ารับประทานมากเดี๋ยวเราไปราดกะทิกันครับ ครับในส่วนผสมของกะทินี่เราก็เรียบร้อยแล้วเราก็ราดได้เลยนะครับผมให้เต็มถ้วยนะครับ ครับเราก็จะราดให้เต็มถ้วยนะครับทุกคนดูสิครับหอมใบเตยแล้วก็ น้ำตาลมะพร้าวมากเลยนะครับน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับถ้าไม่มีน้ำตาลมะพร้าวเนาะ เราก็ราดให้เต็มถ้วยนะครับ ครับนำมานึ่งนะครับไฟกลางนะครับทุกคน ประมาณ8นาที10นาทีนะครับไม่เกินนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับผม หอมกลุ่นเลยแล้วครับผม ทำกินทำขายสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปพักไว้ให้อุ่นๆแล้วเราก็จะมาชิมรสชาติกันครับทุกคน หอมมากๆเลยครับ ครับตอนนี้ก็อุ่นดีแล้วนะเราก็จะมาชิมรสชาติกันครับทุกคน หอมมากครับ หอมหวานมัน เค็มนิดๆอร่อยมากเลยครับทุกคนลองไปทำดูนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับมีความสุขในการทำกินทำขายนะครับสวัสดีครับ